น้ำรพีภัทรพระเอกละครรักเต็มบ้าน เข้าพิธีอุปสมบททดแทนคุณบิดามารดาแล้วเมื่อเช้าวันนี้ค่ะ
เป็นงานบวชที่สุดแสนจะคึกคักอีกหนึ่งงานค่ะ เหล่านักแสดงจากจอเจ็ดสี ญาติญาติและทีมงานจากกองถ่ายละครที่น้ำรพีภัทรเคยร่วมงานด้วย มาร่วมขบวนแห่นาค เพื่อเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดนวลจันทร์ โดยขบวนแห่นาคมีภรรยาชนิสาเอกพันกุล เป็นผู้ถือหมอน คุณแม่วิภานีเป็นผู้ถือผ้าไตรค่ะ ส่วนบรรยากาศไม่ต้องพูดถึงว่าครึกครื้นกันแค่ไหน เพราะแต่ละคนรำหน้าขบวนกันสุดเหวี่ยง ชนิดที่ลืมเหนื่อยลืมร้อนกันไปเลยละค่ะ อาทิเอมี่กลิ่นประทุม เติ้ลตะวันและภรรยา BenzPunyaporn PaiPartith สันพิชยดล แพรเอเมรี่ โกติอารามบอย ชวนชื่นขออาสาค่ะ จากนั้นก็ถึงเวลาส่งตัวนาคเข้าโบสถ์เพื่อเข้าพิธีอุปชา โดยมีพระโสพลวิหารกิจเป็นพระอุปชา และให้ฉายาทางธรรมว่าอนุตตโร แปลว่าผู้ยอดเยี่ยมสูงสุดค่ะ
เตรียมเลิกเลิกศึกอะค่ะ แล้วก็มาดูวันที่จะบวช แล้วก็มีท่อง บทสวดค่ะ
ตื้นตันใจนะคะเพราะว่าเขาพูดกับแม่มาหลายปีแล้วค่ะ ว่าเขาจะบวชให้แม่ แล้วก็มาวันนี้เขาบวชแม่แม่ก็รู้สึกอิ่มบุญมากค่ะ
วันนี้ก็ขอเกาะชายผ้าเหลืองนะครับ แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับพระน้ำ
ก็อยากจะให้หลวงพี่นะครับตั้งใจนะครับผมอยู่ในร่มกาสาวพัส
หลังจากนี้พระอนุตตโรหรือพระน้ำจะใช้เวลาศึกษาพระธรรมที่วัดนวลจันทร์เป็นเวลา สิบเจ็ด วัน และมีฤกษ์สึกวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ